สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Fc Mobile กันค่ะ วันนี้ไม่มีใครเชิญหนูก็จะเล่นธรรมดาไปก่อน
ยังเช้าอยู่ไง พี่ๆเขาอาจจะยังไม่ตื่น
เล่นเลย
เดี๋ยวเล่นสลับกันแกเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เล่นตามสลับกันคนละแมตช์
โอเค
เป็นการฝึกฝึกไปในตัวนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่อาจจะได้มาเล่นกับหนู
ใช่อาจจะเป็นแข่งกัน วี เอส วี เอส ไง
ใช
เดี๋ยวแม่เล่นในโท่รศัพท์ออแกนเล่นใน iPad
โอเค
ดีไหม
อุ๊ย ตานี้หนูอาจจะชนะก็ได้อืม
ตอนนี้เพื่อนออร์แกนเต็มนะคะแล้วเพื่อนในเกมนะคะเต็มมันมีแพ็กเกจที่แบบว่าสามารถซื้อเพื่อนในเกมเพิ่มได้อีกหรือเปล่าคอมเมนต์มาทีนะคะ
อะไรอ่ะ ขัดขาเหรอ
แต่ก็ถ้าเต็มจริงๆนะเครื่องแม่ไงยังไม่มีสักไม่มีเพื่อนสักคนเลย
เหรอแม่เช็คแล้วเหรอ
เออ ก็ไม่มีไงที่เราโหลดเมื่อวานไงเพื่อนสักคนไม่มีเลยไม่ใช่หรอเครื่องแม่น่ะ
ต้องไปดูอีกรอบเพราะว่าชื่อมันเหมือนกัน
เออชื่อมันดันเหมือนกันด้วยนะเอาเอาเอา
เอ้า หนูงงกับตัวเอง
วันนี้วันหยุดนะคะวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวถ้าน้องออนเกมตอนไหนก็เชิญน้องเล่นได้ตลอดนะคะเพราะว่าจะได้อัดลงช่องด้วยวันนี้กะจะลงประมาณสี่คลิปนะคะสี่ อี พี เอาเอาเอาว้ายเตะออกเลย
ก็เขาอยู่ริม
อืมว้ายว้ายจะเข้าแล้วเราสีอะไรอะ
สีแดง
อ๋อเราสีแดงใช่ไหม
แมนยู
จูนจูนครึ่งเวลาแล้ว
ยังไม่เข้าเลย
ใช่ยังไม่เข้าเลยอะ เฮ้ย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 โอ้ยโกแล้วเหนียวแน่นโกเหนียวแน่น
โอ้โห เตะสูงมาก
เขาจะมาฝั่งเราฝั่งเดียวเลยอ่ะ
เอ้าก็เขาต้องเตะเข้าฝั่งเราไง
อืมใช่อุ้ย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  แย่งได้ด้วยเก่ง เตะออกไปเลย
เคลียร์ออก
จบ ใกล้จะหมดเวลาละ
ศูนย์ศูนย์ก็ยังดี
ใช่ เสมอ
เอ้าหนูเตะออกอีกแล้วอะ ไม่เข้าหรอก
อืมหลับได้ โกแล้วเก่งนะเนี่ย โอ้ยเขาสกัดออกอ่ะ
เขาเตะหน้า
อืม นี่มันมันเป็นขอบไอ้นี่แล้วเนี่ย
หนูก็ลูกดูไปแล้วนะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าเส้นโกปะเห็นมีพี่คอมเมนต์อยู่ มีคอมเมนต์ว่าอะไรเราเราเข้าเขตของเขาอะ
หนูก็เคยเข้าบ่อยแล้วนะ
ใช่ปะมันก็เลยเป็นกรอบแดงอะ ที่เราสงสัยอะ
แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ก็ยังงงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็รู้
ใช่
เล่นไปเรื่อย
หมดเวลา
ๆครบเวลาต่อไปเป็นแมตช์ของแม่
โอเค
เสนอโหมด head to head
อุ๊ยเพิ่มเลเวลแล้วเลเวลเก้าแล้ว อุ๊ย ว้าว ไม่มีข้อความใหม่
ลีกคืออะไรอะลองกดดูสิ โอ้ได้เพชรมาห้าพันเพิ่มแล้ว
ช้าเมื่อกี้ได้เพชรมาเท่าไหร่วะ เอิ่มจำไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อ อืม อะไร อุ้ย
อ้าวพี่มีพี่เชิญเข้าเลยเข้าเลย
แป๊บนึงนะ
เร็ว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 จะได้ลงช่องกับพี่เขาให้อันอันนี้พี่พี่มาเล่นหนูต้องเล่นแล้วแหละ
เอ้า
อ่ะงั้นแม่เล่นก็ได้มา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 โอ้สามแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยถ้วย
ก็ยังดีกว่าคนพี่เจตมณี
พี่ พี ยู วี หนึ่งห้าสอง
ก็ยังดีกว่าพี่เจตมณี
อ่ามาแล้วมาแล้วมาเล่นกับเราแล้วหนึ่ง
พี่เจตมณีอ่ะ มาตั้งห้าแสนถ้วย
มาเล่นกับเราชุดพี่เขาสีเขียวหรือเปล่าแก
อุ้ย นักเตะพี่เขาคือเยอะแบบ คือเวลเยอะทั้งนั้นเลยอ่ะ
มาได้แล้วหนึ่งแล้วได้แล้วหนึ่งแกนแม่สีอะไรอะ
แม่สีน้ำเงิน
ว้าย
เข้าแล้ว
เข้า เฮ้ยพี่เขาเข้าง่ายจัง
เขาออมมือให้ไหม
ไหน ไหนออมนี่ไม่ไม่น่าออมนะ
แป๊บหนึ่งนะ
เขาไม่น่าออมนะแบบเนี้ยเขาเข้าง่ายมากเลยอะ
อย่าพึ่งนะแม่ อย่าพึ่งกด
มาเอ้ยเตะออกเฉยเลย
เตะออกอีกแล้
<laughs> เตะออกเฉยเลย
วเออ
เตะออกไปเลยเพราะว่าเข้าใกล้โกเรามากมาก เฮ้ยเฮ้ย
เออ อือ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  อ้าว
เดี๋ยว
ทำไมพี่เขาเตะเข้าโกลตัวเอง พี่เขาไม่น่าจะออมมือให้
โอ้ยขัดขา
อุ้ย
ขัดขา
เหรอ
ไม่รู้ว่าฟรีคิกปะขัดขา
หน้าพี่เขาเป็นไร
<laughs>
หน้าหน้าที่เขาส่งมาเมื่อกี้
พี่เขา มันเราขัดขาพี่เขาไง
ครึ่งเวลา
นี่นี่นี่ไหนนะ ครึ่งเวลา โอ้ยรับได้โอ้ยโกรับได้
อุ๊ย โชคพอดี อุ๊ยอุ๊ย
อ้าว เอ๊ะเมื่อกี้ใครมง
เมื่อกี้ทั้งคู่เลย
เหรอ
ทั้งทีมแม่แล้วก็ทีมพี่เขาเลย นี่ไงทีมพี่เขา
อ๋อทีมพี่เขาใช่ป่ะ slow ที่
ใช่
slow motion พี่คนนึกว่าออร์แกนเล่นอยู่แน่เลยอะ ที่ไหนได้ล่ะ
แม่เล่นอยู่
ก็สลับกันไงเมื่อกี้ออร์แกนเล่นไปแล้ว
ไม่ออกเถอะ ขอร้อง
ออกออกไหม
เอาไม่ออก
อ้าวแล้วตัวแม่ไปไหนวะเนี่ย น่าจะออกปะ
ไม่ออก เอ้าล้มขนาดนี้ไม่ขัดขาเหรอ
ไม่รู้ดิ เคลียร์ไปเลย
ออกเลย
ออกไปเลย
เคลียร์ฟาวไว้
อ้าวหลับได้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นโรนัลโดเหรอ ทำไมมีแต่คนมีตัวโรมีมีตัวโรนัลโดทั้งนั้นเลย
มันอะมันอะสนุกอะ ถึงจะเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ก็สนุกอะ
ไม่ใช่โรนัลโดหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ไม่รู้
ว้ายเข้าแล้
เข้าอีกแล้
ว
ว
อับอายอะ แม่นะ
ทำไมอ่ะ
สามเขาเขาสามลูกนะ ฝึกไงฝึกไง เอาหน้าสักวันเดี๋ยวก็เก่ง อืมเอาไปไหนเนี่ย หมดเวลา อ่ะต่อไปตาแกน
ครบเวลา
เผื่อพี่เขาชวนมาอีก อาจจะเป็นพี่คนเดิมก็ได้ที่ชวน อืมแก้มือไงสลับ
หรอ แต่หนูขอเวลาไป
ลอง
เมื่อตอนนั้นแก้ไขทีมอ่ะ เฮ้ยเปิดใช้งานแล้วเหรอ
นี่ไงเลือกนี่ปะ นี่มันมีตาอะไรก็ไม่รู้อะอ๋อไม่ใช่นี่ว่า
อ๋อ
โอ วี อาร์ พลัง ถ้าพี่เขาเชิญมาเดี๋ยวเขามันจะเด้งใช่ปะ
ใช่ แล้วมันมันแตกต่างกันตรงไหน
นั่นน่ะเดี๋ยว พลังเหรอ
เฮ้ยอันนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ อันนี้เก้าสามเย่
เราก็จะเราก็เก้าสิบสี่ใช่ป่ะล่ะ
ใช่ โอ วี
line up
โอ วี อาร์ เก้าสี่แล้ว
ลองเปลี่ยนแถบโกไหมแบบเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนแถบ
ฮะ
แถบโกอะ แก้ไขทีมเนี่ยตึ้ง เอาแบบตำแหน่งอะเปลี่ยนตำแหน่งบ้างไหม
ไม่มันได้แค่นี้โกอ่ะ
อ๋อ ไม่หมายถึงว่าเปลี่ยนตำแหน่งไงแบบเอาเป็นสี่สี่สี่สองบ้างไหมก็ได้
ถ้าเนี้ย
อ่ะลองลองสี่ห้าหนึ่งอะ สี่ห้าหนึ่งก็ได้ลองเลือกอะ
อืม ลองนะ
ลองเผื่อมันจะดีขึ้น
โอ้โหเก้าสามเปลี่ยนดีกว่าหรือไม่เปลี่ยน
ทำไมอะ
เก้าสี่แล้วเก้าสี่แหละ
คืออะไรอะนักเตะเหรอ
ไม่ โอ วี อาร์ ไง
อืม เอาดิป่ะ ลุยพี่เขาเชิญมาไหมหรือไม่ได้เชิญ
ไม่เชิญ
ไม่ได้เชิญเราก็ลุยต่อ เดี๋ยวเผื่อตาหน้าพี่อาจจะเชิญมาก็ได้ พี่คนอื่นอ่ะ ไปลุย
คิกออฟ ผ่านลูกทูไอ้ผ่าน ลูกทู ลูกทู ผ่าน ผ่าน อ้าย อะ
ออก
อ้า
ออกเลย ออกเลยอ่ะ แกเลี้ยงลูกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เก่งตรงไหน
<laughs> แย่งจนได้ แย่งจนได้
ฮะ
เก่งอ่ะแย่งลูกจนได้อ่ะวิ่งตาม
อะไรอ่ะ
ฟาวปะ ฟาวปะ
ฮะ
น่าจะฟาวอ๋อ เข้าอะไรเข้าขอบ ขอบประตูปะ
น่าจะใช่
อืม
อืม เอ้าส่งไปส่งมาอยู่นั่นแหละ หมายถึงหนูอะ อะไรครึ่งเวลา
อีกครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย เคลียร์ออกปะ
ออกเคลียร์ออก
เอ้าหนูกดผิด กดผิด
กดผิดใช่ไหม
อืม
แต่ก็ถือว่าเสมอเสมอนะแบบชุนจุนนะ ถือว่าโอเคอยู่นะ แม่แย่งลูกได้ด้วย
เอาแล้วก็โดนแย่งกลับ ไม่ใช่ดิ โดนแย่งใหม่
อืมแย่งลูกจะได้ด้วย
ออกไหม ไม่ออก โอเค ออก <laughs>
อ้าวอ้าว
อะไร
ไม่ถึงไม่ถึง
อะไร
ป่าไม่ถึงโก บวกหนึ่ง
ก็มันจะครบเวลาแล้วไง แต่ว่ามันบวกหนึ่ง
อืม อืม
ครบเวลา
เสมอ ตานี้เสมออ่ะ
เย้ อย่างน้อยก็ไม่แพ้
ใช่ตานี้เสมอ แมตช์ที่สามต่อไปแมตช์ที่สี่ เสนอ head หมด head to head ก็คือ หมดยากนั่นเอง
หรอ
อืม
โอ๊ย ไม่มีคนเชิญอีกแล้ว
ก็มันยังเช้าอยู่ไง ยังเช้าอยู่
หนูก็จะเช็คของไปเรื่อย
ใช่
โอเค งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย